ตอนนี้ผมกำลังจะไป นาครับ อันนี้คือทางเข้านาครับ
อ๋อวิบากเหลือเกิน
ครับผมตั้งใจรถธรรมดามาเลยครับ ครับครับ
รถยนต์มาได้ก่อนนี่
โอ้ โอ้โอ้โอ้ตอนนี้ สีดำหนักโคตรเลยครับ
เฮ้ยโอ้ ตายตายละตาย
นี่ครับ นี่คือ เขาไปไม่ได้ครับ ตอนนี้เลี้ยวโค้งแล้วครับ อันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วครับ นะผมอยู่อีกข้างหน้านู่นครับ นู่นนะครับ ไปดูเส้นทาง มีป่าหญ้าเยอะ อยู่ครับ อาจมีอะไรรบกวนหน่อย
โอ้ย
เพราะ
มีนกสวย
มีนกกลมชมวิว
บรรยากาศตอนเย็นนะครับสดชื่นแบบบ้านนอกบ้านนอก
แบบบ้านนอกอะครับ โอ้โอ้
แต่ตังจะแบบว่าตัง อุ่นเขาเหลือเกิน
ตั้งใจรถไปบางมาเอาหน้านะครับ
อืม อ้อ
โอ้
อ้อเอื้อ
ลงตังโอ้โอ้โอ้ มีปากมากเลยครับ เป็นทุ่งนาครับ
ทุ่งนาใครครับ
ปูกับยาครับ
ทุ่งนาจูเนียร์กะ ปลูกกับยาเป็นคนปลูกล่ะ ไหนครับดูซิ เอ้ามีหลุมปลาด้วย หลุมปลา นี่คือ ทุ่งนานะครับ
ไปแล้วครับผมจะจับปลาได้เยอะๆครับจับหอย
ทุ่งนา อ๋อหอยไหนมาเอาไปอย่างครับ
เอาไปต้มครับ
โอ้เดี๋ยวเรา
เอาไป
ไปซ่อเอาไหนอ่ะ
จะไปแถวๆนี้ถ้าเจอหอยก็เอามาเลยครับ
หอย ซ่อเอาเลยเนาะ
ครับ
โอเคครับ นี่จะปลาไปพออย่างก็
ตีพอทุ่งนาของผมครับ
ทุ่งนากลางตรงของใครครับ
ของผมเอง
ใครเป็นคนปลูกก้อนเจ้าจูเนียร์ว่าใครเป็นคนปลูก
อ๋อปูกับยาครับ
ปลูกกับย่าเนาะ
ครับ
ไปโอเคไปเลยครับเอ๊ะอันนี้เป็นหลุมปลาใครของใครนี่พอเห็นได้หลุมปลาเนี่ย
อ๋อของปูผมเองครับ
ของปูจูเนียร์ มีป่าเยอะแยะก็จูเนียร์เคยมาช่วยปูก็
มีปลาบูแล้วก็ปลาหลิมยักษ์กับปลาเสด็จ
ฮะ
แล้วก็
แล้วเปิ่นจับยังไงครับ
คือต้องสูบน้ำให้แห้ง แล้วก็ต้องแจ้งอย่างสักอย่างหนึ่ง มาครับแล้วก็มาจับ
ก่อไปนะครับ
ครับ
คอยไปครับ
มีปลายาด้วยกัน ระวังนะครับอาจจะมีงู
บรรยากาศของทุ่งนาบ้านนอกบ้านนอกเนาะ มีต้นไม้ร่มรื่น มีสระปลาเฮียนะครับ มีทุ่งนา ชาวนาครับ ก็ต้องมีคู่กับทุ่งนาสีเขียว สดชื่นดีครับ กว้างขวางจ้ะ กว้างขวางเนาะ นี่ก็เป็นดอยหลวงครับ บรรยากาศยามเย็น
อันนี้ครับ ผลผลิตของชาวนาครับ
อะหยังครับ
ข้าวครับ
โอ้ ข้าวรวงใหญ่แต้น้อ
ครับ
อันนี้เปิ่นเอาไปขายฮื้อผะ ฮื้อที่ไหนนี่ ฮื้อไขครับ
คือตีหุงสีแล้วก็เอามาสีเป็นข้าวกินครับ
เอาไปสีฮื้อไขอ่ะ ใครกินนะ
ก็ เอามากินครับ
แล้วจูเนียร์ได้กินก่อนนี่
ได้กินครับ
แล้วเอาไปเอากินแล้วเอาไปอย่างแหม
แล้วก็ถ้าเอาข้าวของเอามาหุงข้าวก็ได้ แล้วก็เอามานึ่งข้าวก็ได้ครับ
ครับผม
นี่ครับผลผลิตของชาวนาแล้ว ทุกคนฮักชาวนาก็ครับ ผมก็ฮักชาวนาเหมือนกันครับ บ๊ายบาย